ไปทำผมที่เกาหลีกัน
ที่ทำมาแล้วตั้ง2 เดือนนะเพิ่งจะได้มาลงคลิป
อันนี้เราก็จะมีตัดผมแล้วก็ทำทรีทเมนต์ซึ่งก็ดีนะระหว่างทำก็คือมีวิวให้ดูด้วยเขาก็มีของว่างให้เรากินด้วยอันนี้เราก็ยืดแค่โคนผมด้านหน้านะเหมือนถ้ามันยาวมาสักพักแล้วมันจะงอ และอันนี้ก็มาทำทรีทเมนต์ผมรอบก่อนนั่งทำแต่รอบนี้นอนในห้องเตียงที่นอนทำมันเป็นเตียงแบบนวดเราก็เลยเลือกที่จะนอนนวดดีกว่า แล้วเอาจริงป้าทำทรีทเมนต์ที่เนี่ยคือกลับไปผมนิ่มมากแล้วคือนิ่มแบบเป็นเดือน2เดือนเลยอะประทับจิตประทับใจมากเสร็จแล้วก็จะมาตัดผมแล้วเราก็เปลี่ยนน้ำแก้วใหม่อีกแล้วแก้วก่อนยังกินไม่หมดเลยก่อนที่เรามาก็มาตัดกับอาจารย์คนเดิมเนี่ยแหละขนาดผู้ช่วยเขาก็ยังเป็นคนเดิมเลย ซึ่งเราตัดกับเขาบ่อยมากจนแบบว่าแทบไม่ต้องพูดก็คือรู้ใจกันไปแล้วว่าเราจะเอาแบบไหนแล้วพออาจารย์รู้ว่าเราชอบถ่ายนั้นเขาก็ถ่ายกับเราด้วยเท่านั้นไม่พอนะก็ยังเรียกผู้ช่วยมาถ่ายด้วยกันอีกแล้วรอบเนี้ยเราซื้อขนมมาฝากอาจารย์ด้วยอาจารย์แกก็ไม่น้อยหน้านะแกก็ให้ทรีทเมนต์มาก็มีพวกข้าวต้มหมูโจ๊กสาหร่ายมาม่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้หวีอันนี้มาด้วยน่ารักมากพี่ที่ร้านเขาเห็นว่าถุงน่าจะเล็กไปแล้วระหว่างที่พี่คนเปลี่ยนถุงอาจารย์แกก็สอนวิธีการต้มข้าวต้มให้เราแกแนะนำว่าอร่อยมากแต่เอาจริงเราเชื่อแกนะเพราะแกแนะนำร้านอาหารมาให้เรา2-3ร้านก็คืออร่อยทุกร้านเลยมากี่ครั้งเราก็จะมาตัดผมที่เนี่ยคือเราชอบมากเราก็คือมัวแต่คุยเพลินเรื่องข้าวต้มก็เลยลืมถ่ายผมตัวเองไว้พอตัดแล้วเซ็ตเสร็จแล้วผมเราก็จะเป็นประมาณแบบในคลิปนี้เลยคลิปนี้ก็คือไม่ค่อยได้ present ผมเท่าไหร่หรอก present แต่ของกิน